เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ช่วงที่สองของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus วันนี้ประเด็นน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าเราจะคุยกับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์อุ่นจิตติกุล ในหัวข้อนโยบายรัฐบาลต้องแก้ปัญหาที่รากเหง้าซึ่งวันนี้ รัฐบาลแพทองธารหรือนายกแพทองธารชินวัตรก็ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วก็เปิดให้สมาชิกรัฐสภาทั้งสสและก็สวได้อภิปรายกันซึ่งขณะนี้ก็กำลังอภิปรายกันอยู่เอาละครับเราไปพูดคุยกับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์กันครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสุปันและท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับแม้วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสนอนโยบายต่อรัฐสภา ของคณะรัฐบาลแพทองธารโดยท่านนายกแพทองธารชินวัตร พอ ท่านนายกแถลงเสร็จแล้วก็รีบออกมาประชุมเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมทันทีเลยเหมือนกันครับอาจารย์ครับ
อ่าก็เอาละครับเรื่องกลไกทางรัฐสภา ฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหาร แล้วก็ในในขณะเดียวกันเรื่องกระบวนการทางประชาธิปไตยก็เป็นไปตามครรลองนะคุณสุปันฮะ
ครับ
เมื่อรัฐบาลชุดเดิมเศรษฐานั้น พ้นจากหน้าที่ก็ ก็ คณะรัฐมนตรี ก็หมดวาระไปด้วยนะครับก็พ้นหน้าที่ไปด้วย แล้วตอนนี้ก็มามี อดีตหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยตอนหลังก็ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ก็ได้มาได้รับการ เลือกจากภายในพรรค ให้เป็นตัวแทนพวกก็มีรายชื่ออยู่แล้วใช่ไหมครับที่จะ
ครับ
มีชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีตามทะเบียนนะฮะรายชื่อที่ได้ยื่นไว้ ตอนแรกเข้าใจว่าจะเป็นอีกคนหนึ่งนะฮะ ชัยเกษมแต่ว่าก็เปลี่ยนไปแล้วล่ะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วแต่จริงๆผมคิดว่าที่
ครับ
นายกรัฐมนตรี หญิงคนปัจจุบันเนี่ย ใช้คำพูดที่ว่า
ครับ
ไม่สามารถทำอะไรได้เลยในขณะนี้เนี่ยอันนี้ผมว่าถือว่าสอบตกนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วถึงแม้ในรัฐธรรมนูญก็จะมีข้อกำหนดนะครับว่าต้องผ่านขั้นตอนอะไรต่างๆเนี่ย
อ่าครับอาจารย์ อ่า
ตั้งแต่ได้รับการเสนอชื่อ ในสภาผู้แทนราษฎรเสนอชื่อทูลเกล้าเมื่อได้รับการโปรดเกล้าแล้วก็มีการนำครม.รวมตนเองสามสิบหกคนถวายสัตย์ปฏิญาณแล้ว ก็ก็ถือว่าอันนี้โดยนิตินัยเกือบสมบูรณ์แล้วนะครับเหลือขั้นตอนเดียวก็คือวันนี้เท่านั้นเองที่ได้อ่าน
ครับ อ่า
อ่าน แถลงนโยบายต่อรัฐสภาสิบสี่หน้าก็เพียงแค่อ่าน ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่า ขณะที่คือการบริหารเชิงวิกฤตเนี่ยมันจะต้องมีหลักคิด มีจิตสำนึกในการ
ครับ
ที่จะ ดำเนินการในภาวะวิกฤตไม่ใช่ว่าขยับอะไรไม่ได้เลยแล้วบอกว่าตัวเองไม่มีอำนาจหน้าที่
ฮะ
นะฮะก็ก็ดูสิฮะปล่อยจนเชียงรายตอนบนนะฮะ
ครับ อ่าแม่สายที่เชียงราย
มาถึงขณะนี้ ใช่ใช่ทั้งนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ยืนกระต่ายขาเดียวว่ายังไม่ได้แถลงต่อนโยบายทางรัฐสภาทำอะไรไม่ได้ทำได้ครับต้องมีความรับผิดชอบนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งอยากให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจด้วย
ฮะ
อีกกรณีหนึ่งที่เกิดเรื่องที่ว่า มีอดีตรัฐมนตรี กระทรวงหนึ่งแล้วก็ไปประชุม กันที่
อ่าครับนั่งหัวโต๊ะสั่งการ
จังหวัดหนึ่ง อ่ะอ่ะแล้วก็มีรัฐมนตรีที่ได้รับโปรดเกล้าแล้วถวายสัตย์ปฏิญาณแล้ว
ครับ ครับ
ก็ ร่วมขบวน <laughs> ขบวนกับอดีตรัฐมนตรีคนนั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ประชุมกัน
อ่า
แล้วก็ อดีตรัฐมนตรีท่านนั้นก็บอกว่า บ้านเมืองวิกฤต แล้ว
อืม
ในฐานะที่ยังไม่มี รัฐมนตรีที่สามารถดำเนินการรอ แถลงนโยบาย ต่อรัฐสภาเนี่ยปล่อยให้ไม่ได้ตนเองต้องมีความรับผิดชอบเข้ามาทั้งเอ๊ะพูดอย่างนี้นี่ผมว่า
ครับ อืม
มันกระทบต่อข้าราชการทั้งประเทศเลยนะฮะ
อ่าครับอาจารย์
เพราะข้าราชการประจำมีมีรู้หน้าที่มีพันธกิจภารกิจอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าจะต้องทำอะไร
ครับ อืม
งบประมาณประจำมันก็มีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า แล้วในขณะเดียวกันการทำหน้าที่ในการแก้ปัญหาในองค์กรในหน่วยงานในแต่ละจุดเนี่ยก็รู้ดีครับเราเนี่ยอันนี้เราก็จะพูดถึงว่าข้าราชการประจำเองไม่ใช่ว่าต้องรอนักการเมืองมาสั่ง
อ่า
ถูกไหมฮะ ก็ตัวเองมีหน้าที่ตามกฎหมายก็ต้องทำสิครับ
ครับ อ่า
ขณะที่มันฉุกเฉินภาวะอะไรนี่เขาบริหารจัดการได้
ครับ
คือระบบราชการเราก็จะมีปัญหาอย่างว่าอ้าวปลัดกระทรวงสั่งอธิบดีอธิบดีก็สั่งลงมาตามสายงานเรื่อยๆมันมันทำงานอย่างนั้นไม่ได้ยิ่งคนที่อยู่หน้าสิ่วหน้าขวานอยู่เฉพาะหน้าเนี่ย
ครับ อืม
ตนเองมีภารกิจเออต้องการรับการสนับสนุนอะไรก็บอกไปแล้ว ผู้ว่าในแต่ละจังหวัดก็ก็สามารถที่จะประกาศ
ครับ
ภาวะฉุกเฉินได้ กรณีเกิดภัยพิบัติ
อ่ามีอำนาจทางกฎหมาย
ก็มีงบประมาณสามารถเบิกได้ใช่ไหมครับ
ครับ อ่า
ฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องมีนักการเมืองไปอย่างโน้นอย่างนี้นะครับบางครั้งการที่ไปอย่างโน้นอย่างนี้ยิ่งทำให้เขาละล้าละลัง
อ่า ครับ
แทนที่เขาจะทำงานตามหลักวิชาทำตามขั้นตอนแล้ว ทำตามปัญหาที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยกลายเป็นว่าต้องรอคำสั่งอย่างเดียว แล้วก็มือประสานกลุ่มเป้าอะไรอย่างนี้มันมันมัน
ครับ
ไปไม่รอดนะครับถ้าระบบของเรายังเป็นอย่างนี้กันอยู่
ฮะ อืม
ก็เลยถือโอกาสพูดนะฮะ
ครับ
กลับมา ที่นโยบายของรัฐบาลเนี่ย คือดูแล้วก็น่า อืม คือรัฐบาลเองในแต่ละชุดเนี่ยนะครับ เขาก็ยังไม่เข้าใจถึงว่านโยบายจริงๆนี่มันไม่ใช่นโยบายทางการเมือง ไม่ใช่
ครับ
นโยบายประชานิยมนะครับ
ฮะ
นโยบายจริงๆเนี่ยมันเป็นนโยบายที่ต้อง รู้ปัญหา ต้องรู้โจทย์นะฮะว่าโจทย์ปัญหาที่แท้จริงคืออะไรที่มันเป็นรากเหง้านะครับ
อืม
ที่เป็นหัวเชื้อเนี่ย มันต้องไปแก้ตั้งแต่ไอ้ตรงรากเหง้าให้ได้ แล้วค่อยๆมาขยับแต่มันเป็นตรงไหนก็ต้องแก้จากรากเหง้าอันนี้เรา เราไปแก้ก็คือ อ่า มันมีเหตุการณ์หรือว่ามีเหตุที่เป็นปัญหาเราถนัดครับที่จะไปแก้ที่ปลายเหตุ แล้วก็แก้ไม่เคยจบสิ้นสักที
อืม
งบประมาณก็ถูกพร่าผลาญไปแล้วปีแล้วปีเล่าอะไรต่างๆเนี่ยก็เพราะว่าเหตุต้นเหตุไม่ได้รับสาเหตุไม่ได้รับการแก้ไข
ครับ
ฉะนั้นเองเนี่ยที่ที่ที่จะสะท้อนเห็นจริงๆผมว่า ดูแล้วโดยภาพรวมเนี่ยนโยบายของรัฐบาลเขาก็มองในแต่ในเชิง มันไม่ได้คิดใหม่ทำใหม่อะไรเลยนะครับ
ครับ
คิดเก่าทำเก่าก็ไม่ใช่อีกมันอะไรก็ไม่ทราบไม่รู้จะบอกว่ายังไงที่
ฮะมัน
นะฮะสรุป
นักวิ
สรุปแล้วมันไม่ได้แก้ปัญหาที่ตรงประเด็นนะฮะคุณคุณสุปันว่าไงนะครับเชิญเลยฮะ
นักวิจารณ์ ครับคือนักวิจารณ์จากสภากาแฟแล้วก็ในแวดวงของผู้อาวุโสในวงการสื่อที่เขาจับกลุ่มพูดคุยกันในใจเขาบอกมันเบื่อนโยบายทำอะไรก็ไม่รู้รู้แต่พวกของอำนาจรัฐนิยม อาจารย์
อ่า ใช่ครับ
เขาบอกมัน
แล้วทีนี้
มันลงไปไม่ถึงชาวบ้านครับ
ไม่ถึงฮะ แล้วมันก็ไม่พ้นอีกอะ ว่าทำแล้วเนี่ย
อ่า
มันมีธนาธรหรือไม่นะฮะ
อ่า
<coughs> ทรตัวนี้ก็ทอทอทหารออ่างนอนหนูนะฮะ
ครับฮะ
คำนี้ก็พูดกันหนาหูขึ้นนะไม่ใช่ชื่อคนนะฮะธนาธรนี้
ครับฮะครับผม
แต่ว่าทรตัวนี้สะกดคนละตัวกับของคนโน้นนะฮะอ่า
ฮะครับผม
อ่าฉะนั้นเองเนี่ยมันเลยกลายเป็นธุรกิจคอร์รัปชันตอนนี้มัน มันซึมลึกอ่ะมันกัดกร่อน
ครับ
ทุกภาคส่วนของประเทศเลยนะ ไล่มาตั้งแต่ข้าราชการการเมือง
ครับ
ข้าราชการประจำ ข้าราชการภูมิภาค ข้าราชการท้องถิ่น อันนี้ถ้าเราพูดถึงในภาครัฐเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันไม่เหลือแล้วไม่ว่าจะองค์กรไหนหน่วยงานไหนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นวัด เป็นกระทรวงพัฒนาสังคมจะเป็น กระทรวงเกษตรกระทรวง ทรัพยากรความมั่นคงทุกกระทรวงอะนะฮะมันเป็นอย่างนี้ไปหมดแล้ว
อืม
มันเป็นมะเร็งร้ายที่มันซึมลึกเข้าไปอยู่ใน ทุกตัวคนอะนะฮะน้อยนักที่จะรอดพ้นออกมาได้
ครับ อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่คือจริงๆอ่ะการทำงานที่จริงข้าราชการเป็นอาชีพที่มีเกียรตินะฮะ
ครับอาจารย์
แล้วเป็นงานที่ แล้วแล้วที่ว่าเราเคยมีปัญหาว่า โอ้เรียนจบมาสูงๆจะได้เป็นเจ้าคนนายคน ไอ้ความเชื่ออย่างนี้ยังมีอยู่นะฮะ
ครับ มีมีอยู่อาจารย์มีอยู่จริงๆครับ
หรือว่าสิบพ่อค้าไม่เท่าหนึ่งพญาเลี้ยงมันก็ยังเชื่อกันอย่างนี้
ครับผม
นะฮะ
อ่า
แล้วแล้วคนรุ่นใหม่อ่ะคนรุ่นใหม่ที่บอกว่าโอ้ตัวเองต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยมันก็ถูกระบบกลืนกินไปหมด
ครับ
ใช่ไหมฮะฉะนั้นเองเนี่ยแบบเราดูการตั้งรัฐบาลคณะรัฐมนตรีอะไรเนี่ย
อ่า
โอ้โหมันแข่งแย่ง เป็นอุตลุดไปหมดเลย
ครับ
สภาพลักษณ์ของ มันมันก็โทษไม่ได้หรอกครับเพราะว่าโครงสร้างแล้วก็มัน อ่ามันเป็น เป็นลักษณะเฉพาะ ที่ว่าการเมืองของเราเป็นอย่างนี้คนที่จะได้มี
ครับ
หน้าที่ตำแหน่งหน้าที่อำนาจ ในการเป็น
อ่า
รัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยมันไม่ได้พิจารณาจากคนที่ เขาเป็นคนมีคุณความดีมีคุณธรรมจริยธรรม มีความรู้มีประสบการณ์
ครับ
มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ แล้วก็เป็นผู้ที่ ทำงานในเชิงรุกอะไรต่างๆด้วยความรับผิดชอบในสำนักหน้าที่ว่าจะต้องมาแก้ปัญหา
อ่า
ทีนี้ของเรามันไม่ได้อย่างนั้นสักข้อเลยอ่ะมันกลายเป็นเอาเข้ามาเพื่อเป็นเกียรติแก่วงตระกูล เข้ามาเพื่อแสวงหาประโยชน์
ครับ
อะไรต่อมีอะไรเนี่ย ทั้งคู่คุณสุบันก็พูดถึงประชาชนใช่ไหมครับแล้วประชาชนจะได้ไปรับอะไร
ฮะครับ
แล้วการอุปมา ไอ้ที่มันบาดจิตบาดใจผู้คนมากนะครับ
ฮะ
ที่เห็นภาพชัดก็คือ ไอติมก้อนหนึ่งอ่ะ มันเป็นไอติมในก้อนมีมีไม้เสียบอยู่นะฮะนั่นคืองบประมาณแผ่นดิน
ฮะ ครับ ฮะ
มาจากภาษีอากรประชาชน
ฮะ
ไอติมนั้นก็ถูกส่งผ่านมือแต่ละมือไป
ฮะ
กว่าจะไปถึงมือชาวบ้านนี่มันเหลือติ่งไอติมนิดๆกับไม้แท่งนั้นอยู่อ่ะ
ครับ ฮะโอ้
แล้วเราจะไปพัฒนาอะไร
อาจารย์
คือ ครับ
อาจารย์ยกตัวอย่างไอติมเนี่ยผมผมขออนุญาตนะครับอาจารย์นะและท่านผู้ฟังนะผมมีประสบการณ์
ใช่เลยฮะ
วัยเด็ก ก็คือแต่ก่อนเนี่ยมันจะขายไอติมแท่งละสลึงใช่ไหมครับอาจารย์ แล้วก็ปรากฏว่าจะมีเพื่อนร่วมโรงเรียนเนี่ยรุ่นเดียวกันอีกคนหนึ่งเขาเป็น ลูกของคนมีสตางค์ในหมู่บ้านอาจารย์เขาก็จะได้ตังค์ไปกินโรงเรียนวันหนึ่งประมาณสามบาท พวกผมเนี่ยได้ไปวันละสลึงนี่ก็หรูแล้วนะอาจารย์
อ่า
ก็ปรากฏว่าเวลาเขาไปเนี่ยเขาจะซื้อไอติมแท่งหนึ่งนะอาจารย์
อ่า
แล้วเขาก็จะขออนุญาตใช้คำแบบนี้นะอาจารย์ดูดเลียไปเรื่อยๆนะแล้วก็มีในส่วนของเพื่อนที่ไม่ได้มีสตางค์เขาจะเดินตามเนี่ยอาจารย์
ใช่ ใช่
แล้วก็เขาก็จะส่งกันแบบที่อาจารย์บอกกระดูดคนละทีละทีแล้วก็
อ่า อ่าอ่า
นั่นไปเสร็จแล้วมันมี เพื่อนอยู่คนหนึ่งแล้วไม่ถึงคิวมันสักทีอ่ะ ถูกทักกลับชักกลับไปตลอดผมก็ยืนดูอยู่ด้วยความรู้สึกแบบไอ้เราก็มีของเราเนี่ยนะอาจารย์เพราะเราก็สลึงหนึ่งก็แท่งหนึ่งถือว่าอิ่มแล้วก็ห่อข้าวไปกินโรงเรียน
อ่า
ปรากฏภาพที่ผมยังจำทุกวันนี้แล้วสะเทือนใจมากคืออาจารย์ก็คือว่า เพื่อนคนที่ไม่มีสตังค์เนี่ย นะครับผมยังจำชื่อได้เลยชื่อผมเรียกกันเพื่อนกันเนี่ยขออนุญาตนะครับไอ้สมไอ้สม ไอ้สมก็ไปขอไปสะกิดไอ้ตี ตีตี ขอดูดหน่อย หลังจากที่ไอติมมันกำลังจะย้อยนายสมเนี่ยมันยืนดูอยู่นานแล้วนะอาจารย์ไอติมมันกำลังจะย้อยไอ้สมก็เสียดายอ่ะ
เล็ง เล็งอย่างดีเลย
ก็ตีตี ตาขอหน่อยขอกูดูดหน่อยไอ้ตีเขหัวป๊อกเลยอาจารย์แล้วบอกมึงอย่ายุ่ง อาจารย์นี่ภาพเนี่ยผมจำแบบจำแบบ พออาจารย์ยก
ฝังใจ
เรื่องไอติมมานี่ผมผมนึกถึงภาพนั้นขึ้นมาทันทีเลยขออนุญาตแลกเปลี่ยนให้เห็นภาพตรงนี้แหละครับอาจารย์ครับ
อ่า ครับ ครับ ใช่ฮะคุณคุณคุณสุปานฮะคือ คือเอาเราว่าว่าในเชิง แหมเดี๋ยวนี้จะพูดคำว่าประชาชนมันก็พูดยากเหมือนกันนะ
อ่าครับ
มันมีพรรคเอาชื่อประชาชนไปใช้เป็นชื่อพรรคอ่ะ
อ่าครับ
มันมันก็เดี๋ยวจะทำให้ประชา <coughs> ประชาชนสับสน
อ่าครับ
ผมเอาอย่างนี้แล้วกันเอาเป็นคนในชาติแล้วกันนะฮะ
อ่าครับ
อ่ะโดยโดยเฉพาะคนในชาติส่วนใหญ่เนี่ย ที่อยู่ในภูมิภาคอยู่ในท้องถิ่น แล้วก็ที่เป็นเกษตรกรตัวจริง ก็ยังมีอยู่นะครับตอนนี้ก็น่าจะอยู่สักร้อยละสามสิบหรือร้อยละสี่สิบ เมื่อก่อนมันร้อยละแปดสิบนะครับ
อ่าครับ ครับ
แล้วตอนหลังมันก็มีผู้ประกอบอาชีพอิสระหรือประกอบอาชีพอะไรต่างๆแล้วเขาก็มีที่ดินเขาก็มาทำการเกษตรด้วยนะครับ
อ่า
อ่า คือทีนี้ไอ้ที่ผมอยากจะเน้นก็คือเกษตรกรตัวจริงเนี่ย คือเขาขาด
อืม
ขาดการได้รับการพัฒนา ในในเชิง ความรู้ ในเชิงวิธีคิด
ครับ
ในเชิงทัศนคติ แล้วเราจะเห็นได้ว่าเขายอมจำนนทุกสิ่งทุกอย่างเลยโดยที่เขาไม่ได้นึกถึงว่า ไอ้หลักคิดหรือจิตสำนึกไอ้การพัฒนาตนเองเนี่ยมันจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เขาเนี่ย
ครับ
มีรายได้ที่ดีขึ้นมีความมั่นคงในอาชีพแล้วเขาขยันด้วยแล้วรู้จักการออมอะไรต่างๆเนี่ยไอ้พวกนี้มันไม่มีสังคมส่วนใหญ่มันก็กลายเป็นอะไรครับ
ครับ
ก็มีเหล้ายาปลาปิ้งมียาเสพติดมีกัญชามีกระท่อมมีการเล่นการพนัน
อ่าครับ
แล้วยิ่งไอ้มีโทรศัพท์มือถือมันก็มีแต่เรื่องที่ ทำให้จิตใจใฝ่ต่ำ
ครับ
หนักลงไปอีกอันนี้นะครับ
อืม
ฉะนั้นเองจึงไม่น่าแปลกใจนะครับว่า มันก็ไม่ใช่เพียงเกษตรกรอ่ะผู้ใช้แรงงานคนหนุ่มคนคนสาวอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เขาเขาอยากได้เงินมาแบบง่ายๆมีคนหยิบยื่นให้แต่เขาไม่ได้มองว่าตัวเองเนี่ยเขาจะต้องมีความรู้นะต้องพัฒนาตนเองเอาเช่นว่าทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
ไอ้ไอ้เรื่องการใช้ภาษาเป็นยังไง ภาษาต่างประเทศเนี่ยภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาอาเซียนด้วยกันเองเนี่ย
ครับ
เขามีไหมถ้าเขามีความรู้เนี่ย
ครับ
มีการศึกษามีอะไรเนี่ย มัน
อ่า
เขาจะก้าวกระโดดเลยนะครับเพราะว่าเขาสามารถสื่อสารกับคนต่างชาติได้แล้วก็สามารถทำงานได้เนี่ยมันจะก้าวไปไกลเลยในขณะเดียวกันเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องอะไรก็ต้องเป็น
ครับ
เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเป็นส่วนที่จะทำให้เขา
ครับ
มีเขี้ยวเล็บอะนะฮะ
อ่า
เกษตรกรก็เช่นเดียวกันเอาเขาขาดขาดปัจจัยอะไรเนี่ยพูดถึงเกษตรกรเนี่ย เช่นปลูกข้าวเมื่อก่อนชาวนาเขาก็มียุ้งข้าวมีลานตากข้าว
อ่าครับ
มีอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่มีอ้าวพอพอพอเกี่ยวข้าวเสร็จจะไปตากข้าวที่ไหนเขาไปตากริมถนนน่ะ
อ่าครับ
แล้วก็เห็นกันกราดเกลื่อนอยู่ใช่ไหมครับมันไม่มีลานไม่มีที่แล้วก็ก่อให้เกิดอุบัติเหตุแล้วยุ้งก็ไม่มี
ครับ
ก็ต้องรีบขายมันก็เข้าขายไอ้
อืม
ผีถึงป่าช้านะฮะ
ครับ
แล้วทำไมอ่ะเรากี่ยุคกี่สมัยแล้วแล้วเราทำไมมองไม่เห็นปัญหาเนี่ย ไม่ว่าจะมีไซโลขนาดใหญ่เป็นส่วนกลางของชุมชนในท้องถิ่นที่จะเก็บ
อ่าครับ ครับ
มีโรงสีขนาดใหญ่ก็เป็นส่วนกลาง ที่จะมาสีข้าวได้ ก็ไอ้ไซโลก็เป็นยุ้งฉางเก็บข้าวได้ แล้วก็มีการแปรรูปให้ความรู้อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็พึ่งตนเองได้แต่มันก็ต้องมีการบริหารจัดการดีกว่าที่บอกว่าโอ้ เอ่อ มันต้องคอยเอาเงินมาช่วยกับไอ้น้ำท่วมภัยแล้ง
อืม
หรือว่า
ครับ
ไอ้ขายแบบได้ราคาที่ถูก กดขี่
ครับ
เอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลางหรือว่าผู้รับซื้อผลผลิตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อ่า
เรื่องอย่างนี้เนี่ยถ้าเราไม่แก้อย่างนี้เขาก็ไม่เข้มแข็งแล้ว
ครับ
แล้วยิ่งทุกวันนี้เนี่ยเรื่องภัยแล้ง มันก็ต้องไปปลูกพืชใช้น้ำน้อยแล้วก็ใช้พื้นที่น้อยด้วยนะครับทำแบบประณีต
ครับ
จะปลูกข้าวก็ปลูกหนึ่งไร่สองไร่นี่ก็ทำแบบประณีตก็ได้เงินเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนกันนะครับ
อ่าครับ
แล้วก็ปลูกพืชใช้น้ำน้อย ฝนมันแล้งอะไรมันก็ใช้น้ำไม่เยอะไร่พืชใช้น้ำน้อยเนี่ยมันสามเดือนหกสิบกว่าวันเก้าสิบวันมันก็สามารถขายได้ พืชผักสวนครัวมีอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วก็ปลูกข้าวไปก็เกษตรทฤษฎีใหม่เราก็มีแต่เราก็ไม่ได้ทำกันรัฐก็ไม่ได้ไปสนับสนุนแต่รัฐก็จะมาบอกว่าเขาไม่ถึงแหล่งทุนโอ้เราที่ดินของรัฐไปเป็นสปก.ไปบุกรุกป่าแล้วไปอะไรต่อมีอะไรเราดูน้ำท่วมปัจจุบันที่ครับถ้ามันมีป่าต้นน้ำแล้วเราก็มีฝายชะลอน้ำฝายเก็บกักน้ำเนี่ยน้ำท่วมมันก็ไม่รุนแรงขนาดนี้หรอกใช่ไหมครับ
ฮะ ครับ
แต่ของเรามันไม่มีอะไรเลยที่จะไปชะลอป่าก็ไม่มีแทนที่จะดูดซับน้ำลงสู่ชั้นใต้ดิน อะไรต่างๆมันก็ไม่มีก็เป็นภูเขาหัวโล้น
ฮะ
น้ำมาพร้อมกับโคลนแบบเอ๊ะปัญหาใหญ่ๆอย่างนี้รัฐก็ไม่เคยมองทั้งที่ว่า ผู้ที่อยู่ในอาชีพเกษตรก็จำนวนเยอะอย่างที่เราพูดกันนะครับแต่ในขณะเดียวกันแรงงานก็เหมือนกัน
ครับ
เราไปบอกเขาว่าจะให้สี่ร้อย แล้วเขาไม่ได้พัฒนาในเชิงฝีไม้ลายมือนะครับ
ฮะ
ความสามารถรับผิดชอบงานได้คือจ่ายมากกว่าสี่ร้อยนายจ้างเขาจ่ายได้นะฮะ
อืม
แต่ว่ามันต้องเป็นแรงงานที่มีคุณภาพ
ครับผม ครับ
มีความรับผิดชอบแต่ถ้าเป็นแรงงานที่ไม่ได้ พัฒนาเนี่ยเราก็มีสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานไม่ว่าจะเป็นงานช่างไม่ว่าจะเป็นงาน
ครับ
เทคนิคอะไรก็แล้วแต่มันมีอ่ะแต่ว่า ความไม่ต่อเนื่องความไม่เอาจริงเอาจังอะไรต่างๆเนี่ยการสร้างคนให้เขาเป็นคนมีคุณภาพแล้วก็สามารถสร้างผลิตภาพได้มากขึ้นในขณะเดียวกันผู้ประกอบการเขาก็ต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการผลิตที่ไม่ใช่
ฮะครับ ครับ
ใช้ความรู้เทคโนโลยีแบบดั้งเดิมมันก็ต้องค่อยๆขยับเปลี่ยนแปลงให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของการตลาดยุคใหม่อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องค่อยๆทำแต่เรามันไม่ได้เริ่มอ่ะมันก็เคยชินกับของเก่าตื่นมาทำยังไงก็ทำมันไปไม่รอดจริงๆนะถ้ารัฐบาลไม่นั่นที่ที่ผมห่วงอีกอย่างหนึ่ง
ครับ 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 ครับผม
เราจะเป็นประเทศคนบาปนะครับนี่เราก็บอกว่าเราจะมี
อ๋อ
อ่ะมีคาสิ โนใช่ไหมฮะ
Entertainment Complex ครับผมฮะ
แล้วก็มียาเสพติดอะไรเออกัญชาเสรีสารพัดนะครับ
ครับ
อบายมุขสถานเริงรมย์เปิดได้ถึงตีสี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันมันเลวร้ายจริงๆนะครับคุณสุปันฮะซึ่งมันมันคุยกันไม่จบหรอกครับพวกอย่างนี้ฉะนั้นไอ้การแถลงนโยบายอย่างนี้แถลงไปเถอะแต่ถ้าผลงานไม่ออกมานะ
ฮะ ครับ
มันก็มีปัญหาสำหรับเขาแต่ประเทศชาติมีปัญหามากกว่า
ครับ
ฉะนั้นเองการตรวจสอบการทุจริตการเอาจริงเอาจังของภาคทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นสื่อสารมวลชน
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นประชาชนไม่ว่าจะเป็นนักร้องอะไรเนี่ยก็ต้องทำงานกันให้หนักก็จะดูอยากจะดูว่า
ครับ
คำพูดกับการกระทำเป็นอย่างไรนะครับคุณสุปันฮะ
ครับ ครับท่านผู้ฟังครับนี่ก็คือปัญหารากเหง้าระดับพื้นฐานจริงๆที่อาจารย์หยิบยกขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของแฟนๆรายการของเราก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกับการแถลงนโยบายของรัฐบาลแพทองธารนะครับในวันนี้และวันพรุ่งนี้ว่ามันถูกบรรจุไว้อยู่ในส่วนไหนหรือถ้ามันไม่ได้ถูกบรรจุนะครับมันจะเป็นยังไงในสถานะ ชะตากรรมของประเทศชาติช่วงหน้าคุยกับคุณศักดิ์ชัยพุทธิพักษ์ว่าด้วยบทบาทสื่อมวลชนกับการนำเสนอข่าวสารในยุครัฐบาลแพทองธารเอาละครับวันนี้ช่วงนี้เวลาหมดแล้วเราพักกันสักครู่หนึ่ง
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus